สวัสดีครับ คลิปนี้ก็ว่าจะมารีวิวดู ไขควงเล็กพวกอุปกรณ์อะไร นะครับ ซ่อมหน้าจอโทรศัพท์เปลี่ยนแบตโทรศัพท์ประมาณนั้น สั่งมาว่าจะมาลองทำดูนะครับ ใช้เวลา สั่งไปประมาณแบบ2 อาทิตย์แล้วนะครับ เกือบอาทิตย์หรือ2 อาทิตย์นะครับ เขาบอกมันเป็น40 ใน 1นะครับ 40 ใน 1มันเป็นยังไง 40 ใน 1ดู ก็ งานมันโอเคไหม มันดีไหม เนี่ย40 ใน 1มีอะไรบ้าง ที่เขาให้มานะครับครบ40ไหม เปิดยังไง ดูสิ40ไหมเดี๋ยวจะนับเข้ามานะครบ40ไหมเนี่ย อันนี้มัน งานก็ ดูดีอยู่นะ อันนี้เป็นหัวอะไรเป็นหัวแฉกๆ หัวอะไร ในหัวมัน ตัว T 1.5 ไอ้ตัวนี้ก็มีนะครับอันนี้ก็มี ไว้จิ้มออก ให้มากี่ตัวเนี่ยเอาให้มาเยอะเลยเนี่ย ดูทีละตัวอันนี้ไม่รู้ว่าเขาใช้งัดโทรศัพท์ ก็คงจะเป็นเกรดตัวใช้อันนี้อันนี้ดีนี่ อันนี้เหมาะเลยนะฮะเนี่ยเหมาะอยู่ตัวนี้ เอาไว้ มันบางๆครับตัวนี้เอาไว้แซะตอนเราเปิดเครื่อง ดีดีตัวนี้ก็ไว้จับหน้าจอเนาะ ช่วยได้นะครับ อันนี้อะไรนะ อันนี้อะไรไม่รู้นะ ดูอันนี้ก็ไว้ เขี่ยกาวบ้างงัดบ้างนะ อันนี้ก็ไว้ ไว้จับน็อตนะครับน็อตมันตัวเล็กครับน็อตมันตัวเล็ก นะครับเราคลายมาก็ใช้ครีม ครับ มีอะไรอยู่ แค่นี้เอง เนี่ยมันมี เอ๊ะไขควงนี่เป็นแม่เหล็กเหรอ ผมเคยสั่งรุ่นไอ้รุ่นบวก 2.0 นะเห็นไหม ผมเคยสั่งรุ่นใน รุ่นธรรมดาที่เขาแถมมากับแบตอันนั้นน่ะ มันไม่ดูดนะฮะมันไม่ดูดน็อตเอ๊ะแต่ตัวนี้ดูดนะฮะเห็นไหมนะ เหมือนเกรดน่าจะดีนะครับผม เดี๋ยวจะลองทดสอบเอาน็อต ตัวเล็กๆมาดูดกันนะครับ เอาสมมุติว่าตัวนี้ไม่เล็กเลยนะ ตัวนี้ไม่เล็กเลยนะครับ มันจะดูดไหมเนี่ย ไม่ดูดไอ้ตัวอะไรเนี่ย มันใหญ่ไปนะ เหมือนมันจะดูด อยากดูดอยู่นะครับ สังเกตดูนะ แต่ว่ารู้สึกว่ามันแรงมันจะน้อยไป แต่ว่าถ้าตัวนี้ เอาตอนแรกทำไมมันดูดอ่ะ เอ้ย งงเลยบัดนี้ เอ้า ไม่ดูดแล้ว เอ้า ตอนแรกผมทำไมมันดูด เออ เป็นบางตัว เนี่ย ตัวนี้ดูด เออ แต่ตัวนี้ไม่ดูด เอ้ย งงแล้วผม ตัวนี้ดูด ตัวนี้ไม่ดูดนะครับเนี่ย ไอ้นี้ดูดไหม ไอ้นี้ไม่ดูด อ้าว ตัวนี้ดูดไหม ตัวนี้ดูดนะฮะ ตัวหัวแฉกนี่ดูด มีดูดกี่ตัวเนี่ย อันนี้ 3.0 ดูดไหมเนี่ย อันนี้ดูดอยู่ฮะ จะมีบางตัวดูดไม่ดูดนะเนี่ย อันนี้ไม่ดูด ตัวนี้ดูดครับผม ไขควงแบน ตัวนี้แบน แบน 1.5 ฮะ ดูดครับ ตัวแบน 1.5 นี่ดูด ถ้าดูดมันก็ต้องดูดน็อตขึ้นต่อ นั่น ติดนะฮะ ลากได้เลยนะ ติดอยู่ตัวนี้ ติดแต่ว่ามันยกไม่ขึ้นฮะ นะ อันนี้เป็น นะ ลากได้ ลากได้นะฮะ ลากได้ครับ ลากได้เห็นไหม ตั้งได้ แต่ยกมันไม่ได้ ลากได้ อันนี้เป็นแม่เหล็กอยู่นะ เป็นหัวแม่เหล็กดูดได้ ตัวนี้ไม่ดูดครับ ตัวแบนตัวนี้ไม่ดูด อันนี้แบนลบ 2.0 อันนี้ 1.5 นี่ดูด 2.0 ไม่ดูดครับ อันนี้ T5 ไม่ดูดเลยฮะ T5 นี่อะไร ดาวแฉก 1.2 ไม่ดูด ไม่ดูดแยกออก อันนี้ดาว 0.8 ดูดครับ ดูดมาทางนี้ อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้บวก 1.5 เออ นี่แหละใช้ประจำ 1.5 เนี่ย ถ้ามันดูดอย่างนี้นี่ชอบอะ เพราะว่าเคยเปลี่ยนแล้ว โอ้ย จับน็อตเข้ายากเนี่ย ถ้ามันดูดอย่างนี้ได้ดี 1.5 ได้ อันนี้ดูดไหมเหล็กพวกนี้ ไม่ดูด อันนี้ดูดไหม ไม่ดูด อันนี้อะไรเนี่ย Y นะครับ Y 2.0 Y 2.0 นี่ไม่ดูด อันนี้อะไรเนี่ย T2 T2 ไม่ดูด ไม่ดูด T6 ก็ไม่ดูดนะครับ เอ๊ะ ในเครื่องมี Y 2.0 มาตัวเดียวนะฮะ มีไขควง Y ตัวเดียว มัน Y หรือแฉกดูไม่ออกเลย แต่มันบอก Y เลย แต่มองดูมันหัวแฉก น่าจะ Y นะ เขาบอก Y ก็ต้องเชื่อเขา Y เป็นหัว Y ก็นับดูกันได้ 40 ไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นี่เลย แปด เก้า 10 11 12 13 นี่เลย ตัวงัดเหรอ 13 แล้ว 14 15 16 17 อันนี้อะไรนะ 17 แล้ว 18 19 20 21 21 แล้ว 22 23 24 25 25 แล้ว 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 โอ้ยพี่น้องมัน 40 เพราะว่ามันแถมตัวนี้มาเนี่ย ตัวกดตัวอะไรนี่ แทนที่มันจะแถมไขควงมาเยอะๆ มันมาแถมตัวไอ้กดเนี่ย ไอ้เสียบ ไอ้เอาอะไรนะ ไอ้นั่นออกนะ จากโทรศัพท์นะ สรุปแล้วก็ลืมบอกราคานะครับ อันนี้ 102 บาทนะครับ 102 บาท เอ้า ก็เราผลิตเองให้เป็นเนาะ ก็สิ่งที่ใช้มัน T15 นั่นแหละ บวก 15 นั่นแหละ นี่ ไอ้ที่ใช้ประจำเนี่ย บวก 15 อะไรเนี่ย มันเป็นแฉก แฉกตัวนี้เนี่ยใช้ประจำเนี่ย ตัวนี้เป็นไอ้แม่เหล็กด้วย ก็โอเคครับผม ก็รับได้แล้ว บางคนถ้าซื้อช่วงโปรก็จะถูกหน่อยนะ ผมซื้อไม่ช่วงไม่โปร มันก็เลยได้ราคานี้ครับผม ก็เอาไว้งัดโทรศัพท์เล่นนะครับ จ้างเขาทีนึงก็หลายตังค์นะครับ เดี๋ยวนี้ไม่จ้างแล้วครับผม ซ่อมเองเลย ขันออกขันเข้าแล้วรื้อยังไงออก แล้วก็เดี๋ยวมีโอกาสจะถ่ายคลิปอยู่ครับ แต่ไม่อยากจะถ่ายหรอก เพราะว่ามันซ่อมไม่เป็น เดี๋ยวเขาพาเพื่อนมั่ว เดี๋ยวเพื่อนจะมาด่าผมครับ บางตัวผมก็ติดไปแบบมั่วๆ นะฮะ ขอให้มันใช้ได้ผมก็เอา ทำเองใช้เอง แต่ไปซ่อมให้เขาเนี่ยคงไม่ทำแล้วครับ เพราะเดี๋ยวเขาจะด่าเอา เพราะว่าติดไม่ดี ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับว่าที่จริงน่าจะแถมกาวมาเลยนะ น่าจะมีกาวติดหน้าจอมาให้ด้วยจะดี อันนี้ต้องสั่งแยกอีกแล้วบ้าง แต่ไม่เป็นไรครับ เวลาเราสั่งจอสั่งอะไรมันก็จะมีพวกน็อตพวกอันนี้มาแหละ แต่ว่ามันเล็ก ไอ้ที่สั่งมานะมันจะเล็กๆครับ มันไม่ดีจับปุ๊บมันก็หัก แต่ว่าอันนี้นี่น่าจะโอเคอยู่นี่ เหมาะมืออยู่ มันใหญ่ดีครับ มันใหญ่ดีอยู่ โอเค ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ